มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โอ๊ค พานทองแท้ ชินวัตรไม่คิดว่าจะถูกเลขนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 64 หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 โดยรางวัลที่ 1 นะคะ ออกหมายเลข 472270 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 05 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 283 และ 755 นะคะ ส่วนรางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 393 และ 577 ค่ะ หลังจากออกรางวัลในงวดนี้นะคะ มีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวัง จากการออกรางวัลในงวดนี้ แต่ว่าในจำนวนของผู้ที่สมหวังแล้วก็ถูกรางวัลก็คือโอ๊ค พานทองแท้ ชินวัตรที่ได้โพสต์ IG โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวพร้อมแคปชั่น ว่า 2 ตัวล่างครับเฟี้ยวไหมอ่ะ ก่อนที่จะมีเพื่อนรักอย่างมดดำ คชาภาเข้ามาคอมเมนต์ในทันทีว่า ตายแล้วลูกพี่ จากนั้นโอ๊ค พานทองแท้เข้ามาตอบว่าเฟี้ยวไหม และมดดำมาคอมเมนต์ว่างงมาก ลูกพี่ทำไมเปลี่ยนไปอย่างหนัก คิดถึงนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ